ช่วงนี้ไปติดตามเรื่องราวของสองตายายนะคะที่อยู่กันอย่างลำบากค่ะเนื่องจากว่าไม่มีไฟฟ้าและเครื่องอุปโภคบริโภคค่ะซ้ำคุณยายนะคะก็ตาบอดทั้งสองข้างไปติดตามรายละเอียดค่ะ ผู้สื่อข่าวเดินทางไปยังบ้านของนายบวรหรือว่าตาไหวนะคะนามสกุลเหมือนเผ่าพงค่ะอายุแปดสิบสามปีแล้วก็นางทุเรียนนิ่มโออายุเจ็ดสิบห้าปีค่ะอยู่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยสามสิบสองหมู่สามบ้านผู้ใหญ่ตำบลสามร้อยยอดอำเภอสามร้อยยอดประจวบคีรีขันธ์พร้อมด้วยนายกิติชัยศรีทองช่วยปลัดอำเภอสามร้อยยอดนางธนิสลาสุขกันตะหัวหน้าสำนักปลัดอบตสามร้อยยอดหลังทราบข่าวจากนายศักดิ์สิทธิ์ชาโรจน์ผู้ใหญ่บ้านหมู่สามบ้านผู้ใหญ่ว่ามีสองตายายอยู่บ้านเพียงลำพังค่ะไม่มีลูกหลานคอยดูแลเมื่อเดินทางไปถึงก็พบคุณตาไหวกับคุณยายทุเรียนนั่งอยู่ภายในบ้านค่ะเป็นบ้านไม้ขัดแตะยกพื้นสูงด้านหลังเป็นเขาด้านหน้าเป็นน้ำสภาพบ้านเก่ามากค่ะบริเวณชานหน้าบ้านก็ใช้ไม้ลวกสภาพผุๆปูไว้สำหรับใช้เดินเข้าบ้านซึ่งก็เป็นช่องและก็มีบางจุดที่ไม้หักไปบ้างทำให้เดินค่อนข้างลำบาก แต่ก็ต้องระวังเนื่องจากถ้ารับน้ำหนักมากเกินไปก็อาจจะพังลงมาได้ค่ะโดยนายศักดิ์สิทธิ์บอกกับผู้สื่อข่าวค่ะว่าในช่วงที่น้ำลด
มา ช่วงนั้นไม่มีน้ำพอดีก็ขับรถเข้ามาจอด แล้วก็เดินเข้ามาหา
ตนเองได้ถือโอกาสขับรถเข้ามาเยี่ยมสองตายายก็พบว่าที่บ้านของทั้งคู่ไม่มีไฟฟ้าใช้
ก็มานั่งพูดคุยกัน ลุงก็เลยบอกว่า เออยายตาบอดทั้งสองข้าง
เนื่องจากไฟฟ้าเข้าไม่ถึงส่วนแผงโซลาร์เซลล์ที่เคยนำมาไว้ก็ชำรุดเสียหายใช้งานไม่ได้มาห้าปี
ไม่ทราบ อ่าไม่ทราบแต่รู้ว่ามีคนอยู่ตรงเนี้ย แต่ไม่รู้ว่าแก
หนำซ้ำยังพบว่าคุณยายตาบอดทั้งสองข้างค่ะหลังจากวันนั้นตนจึงได้ไปปรึกษากับทางอบตสามร้อยยอด
สงสารเนาะ มองเห็นสภาพ
แล้วก็ได้พาคุณหมอมาตรวจสุขภาพของทั้งคู่
ไฟฟ้าไม่มีอย่างเงี้ย มาเห็นขั้นแรกไฟฟ้าไม่มีห้องน้ำไม่มี
ก็พบว่าคุณยายเป็นโรคเบาหวานส่วนคุณตาไหวก็เล่าให้ผู้สื่อข่าว
ก็ รู้สึก
นี้อายุเท่าไหร่คะ
ฟังค่ะว่า ตนเองแต่งงานอยู่กินกับ
แปดสิบสาม
แปดสิบสาม
คุณยายทุเรียนมามากกว่า
เออ
คุณลุงอยู่บ้านนี้มานานหรือยัง
สี่สิบปีแล้วมีลูกด้วยกันถึงสิบสองคนซึ่งเมื่อ
เรา สี่สี่สิบกว่าปี
แล้ว
ลูกๆโตขึ้นค่ะต่างก็ออกไปทำงานที่
กันสองคนตายาย
อยู่กันสองตอนนั้นก็มีลูกอยู่ด้วยตอนนี้ลูกก็โตเขาก็ออกไปกันหมด
อื่นกันหมด และไม่ค่อยได้กลับมาเยี่ยมตายายกันเท่าไหร่ ส่วนตากับยายอยู่กันลำพังมากว่ายี่สิบปีแล้วค่ะ
พอเขาเรียกว่าเขาทำงานได้ก็ออกเขาทำงานได้ก็ออกก็อยู่กันเรื่อยมา
ก็จะมีเพียงลูกสาวที่แต่งงานไปอยู่ที่
เรียกว่าอยู่สองคนตายายนี่ยี่สิบปีได้แล้ว
บ้านตำบลไร่ใหม่นะคะไปอยู่กับสามีแล้วก็จะนำอาหารมาให้อาทิตย์ละครั้งเท่านั้น
เฉพาะสองคนตายายนี่คืออยู่ยี่สิบปีแล้วลำพังมายี่สิบปีแล้วใช่ไหมคะ
ในส่วนของตาเองก็ไม่สามารถจะพายเรือออกไปข้างนอกได้เนื่องจากอายุมากแล้ว
แล้ว ตอนนี้คุณลุงทำงานอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงที่จะพายเรือ
ป้าไม่ได้ทำอะไรเลย อยู่เฉยๆลูกส่งให้กินคนที่ว่าที่เนี่ยเอากับข้าวมาส่งให้
ส่วนยายตาบอดทั้งสองข้าง ตาก็ต้องคอยดูแลทั้งเรื่องอาหารการกินพาไปขับถ่าย
ก็มา เอากับข้าวมาให้คุณลุงเลย
ต้องทำงานบ้านทุกๆอย่างเอง
แต่ส่วนเงินที่ใช้คือ
แล้วก็รีบทำทุกอย่างให้เสร็จก่อนมืดยิ่งช่วงนี้อากาศหนาวมากค่ะก็ต้องทนหนาวต้องใส่เสื้อ เจ็ดถึงแปด ตัวให้หนาๆเพราะว่าฝาบ้านที่ทำด้วยไม้รวกไม่สามารถป้องกันลมหนาวได้ค่ะทุกวันนี้ต้องใช้ขวดแก้วใส่น้ำมันเอาเศษผ้ามาทำเป็นไส้จุดไฟเพื่อให้แสงสว่างเนื่องจากไม่มีไฟฟ้าใช้มาเป็นปีแล้วเพราะแผงโซลาร์เซลล์ที่เคยใช้ชำรุดเสียหายใช้งานไม่ได้
นี่ก็คือเงินของแก
นอกจากนี้ตาไหวยังบอกอีกด้วยค่ะว่าทุกวันนี้ยังขาดน้ำดื่มน้ำใช้
ลูกสาวจะมาครั้ง
แล้วก็ไม่มีห้องน้ำจึงอยากวอนขอให้ช่วยเรื่องไฟฟ้า
สี่ครั้ง
อยากได้ห้องน้ำเพื่อที่จะได้พายายเข้าขับถ่ายอย่างถูกสุขลักษณะ
ตอนนี้ลำบาก
รวมถึงอยากได้ภาชนะขนาดใหญ่ไว้สำหรับเก็บน้ำไว้ใช้ค่ะ ยิ่งปีไหนมีฝนตกลงมามากนะคะ ก็ยิ่งลำบากค่ะ เพราะว่าน้ำจะท่วมทุ่งจนไม่สามารถเดินด้วยเท้าได้ต้องใช้เรือพายอย่างเดียว ด้านนายกิติชัยศรีทองช่วยนะคะปลัด อำเภอสามร้อยยอดค่ะ ก็ได้กล่าวว่าหลังจากทราบข่าวจากทางอบตสามร้อยยอด ก็ได้เดินทางมาเพื่อมาสอบถามนะคะ ซึ่งก็เบื้องต้นค่ะ เข้ามาก็พบว่าสภาพความเป็นอยู่ของตายายลำบากมากจริงๆค่ะ ทุกวันนี้ทั้งคู่จะมีเพียงเงินจากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเท่านั้น ไม่มีรายได้อย่างอื่น เนื่องจากทั้งคู่อายุมากแล้ว ยายก็ตาบอดส่วนตาไหว ดูว่าตาด้านขวาก็เริ่มจะมองไม่เห็นเหมือนกันแล้วค่ะ แล้วก็ยังต้องคอยดูแลยายตลอดเวลา โดยหลังจากนี้ทางอำเภอสามร้อยยอดนะคะ ก็จะได้ประสานหน่วยงานต่างๆ เพื่อให้ความช่วยเหลือต่อไปค่ะ
คุณลุงคะคุณลุงตอนนี้อายุเท่าไหร่คะ
แปดสิบสาม
แปดสิบสามปี แล้วคุณลุงอยู่บ้านนี้มานานหรือยังคะ
อ่า เราสี่สี่สิบกว่าปีแล้ว
แล้วอยู่กันสองคนตายาย
อยู่กัน ตอนนั้นก็มีลูกอยู่ด้วยตอนนี้ลูกก็โตเขาก็ออกไปกันหมด
ค่ะ
พอเขาเรียกว่าเขาทำงานได้ก็ออกเขาทำงานได้ออกก็อยู่กันเรื่อยมาเรียกว่าอยู่สองคนตายายนี่ยี่สิบปีได้แล้วเนี่ย
ค่ะอืมแล้ว
เนี่ย
ตอนนี้ลำบากมากไหมคะ
ก็ก็ อย่างเงี้ยมันถ้าพาหลานเขามาเยี่ยมมันก็เขามาอยู่ช่วยมันก็ไม่ลำบาก
ค่ะ
ถ้าหลานไม่มาอยู่เรียกว่าลำบากมากนายจะต้องไปหิ้วน้ำมาใส่โอ่งให้เต็มไม่หมดนายจะต้องหุงข้าวทำกับข้าว
ค่ะ
แล้วก็ฟาดบ้านถูบ้านต่ออะไรเรื่อยไปแล้วแต่เราจะทำได้
ค่ะแล้วคุณยายนี่ตามองไม่เห็นมานานหรือยังคะ
ปีฝ่า
ปีกว่าแล้ว
ฮะ
แล้วคุณลุงต้องเป็นคนดูแลตลอดใช่ไหม
ตลอดไปเลย
หุงหาอาหารให้ตลอด
ฮะหาอาหารต่ออะไรอาตักน้ำให้อาบต่ออะไรซักเสื้อผ้าให้ต่ออะไรพร้อม
ค่ะแล้วอยากให้ทางหน่วยงานภาครัฐมาช่วยอะไรบ้างไหมคะ
ก็แล้วแต่เขาครับแล้วแต่เขาจะเมตตาไม่ได้เรียกร้องอะไร
อืมอืม
แล้วแต่เขาเมตตา
ได้รับในเบื้องต้นได้รับแจ้งจากทางองค์การบริหารส่วนตำบลสามร้อยยอด
โอ้ยปีที่แล้วที่ผู้ใหญ่
ว่า มีลุง
ผมเกือบตั้งหนีนะเกือบแตะพื้นบนเนี่ยฉีดไป
กับป้า ซึ่งพิการตาบอด
เห็นท่วมลงอาบน้ำได้เลย
อยู่ในทุ่งสามร้อยยอดนะครับอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลสามร้อยยอดก็เลยมา
ค่ะ
ตรวจสอบเบื้องต้นว่าจะให้การช่วยเหลือหรือ สนับสนุน ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลืออย่างไรบ้างครับเบื้องต้นมาตรวจสอบ
แล้วหลังจากที่ได้เข้ามาเห็นสภาพบ้านแล้วก็คุณตาคุณยายแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ทั้งสองคนก็อยู่ค่อนข้างลำบากนะครับ เขา ลักษณะบ้านก็ ยกพื้นสูงนะครับ ฝาไม้ไผ่กระแตะนะครับช่วง ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวก็ อากาศก็หนาวนะครับ
ค่ะ
สุขภาพของทั้งสองท่านก็ ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับเพราะ
อืม
อายุก็เยอะ กับแปดสิบกว่าเจ็ดสิบกว่า ก็สองคนสองแก่ก็อยู่กันนะครับ ช่วยเหลือพึ่งพากันนะครับ เดี๋ยวอำเภอจะรวบรวมข้อมูลที่ได้ในวันนี้นะครับก็จะประสานในเบื้องต้นก็ กาชาดจังหวัดแล้วก็ทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เดี๋ยวจะลงมา ให้ความช่วยเหลือครับ
แล้วเรื่องของไฟฟ้าเนี่ยนะคะ จะมีการดำเนินการช่วยเหลือยังไงไหมคะ
ไฟฟ้า ทราบว่า เดิมลุงเขาใช้โซลาร์เซลล์อยู่นะครับ ซึ่งเขาผ่านไปหลายปีก็เสื่อมโทรมตามสภาพซึ่งตอนนี้ใช้การไม่ได้ ตอนนี้ก็ยังใช้ตะเกียงอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะ ประสานทางไฟฟ้า
ค่ะ
เพราะตอนนี้มันอยู่นอกเขต ที่ว่าจะ
ไฟฟ้าเข้าไม่ถึง
ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงนะครับ
อืม
ก็ ในเบื้องต้นจะประสานเรื่องโซลาร์เซลล์ให้มาติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ
ค่ะ
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของลุงครับ
ก็วันนั้นนึกอยากจะมาเที่ยวไงก็เลยขับรถลงมาช่วงนั้นไม่มีน้ำพอดีก็ขับรถเข้ามาจอดแล้วก็เดินเข้ามาหา
ค่ะ
ก็มานั่งพูดคุยกัน
ค่ะ
ลุงก็เลยบอกว่า เออยายตาบอดทั้งสองข้าง
คือก่อนหน้านั้นเราไม่ทราบว่าคุณยายตาบอด
ไม่ทราบ อ่าไม่ทราบแต่รู้ว่ามีคนอยู่ตรงเนี้ย
ค่ะ
แต่ไม่รู้ว่าแกตาบอด
อ๋อ คือเรารู้ว่ามี มีครอบ มีครัวเรือนอยู่ตรงนี้ เราก็เลยแวะเข้ามาดู
แวะเข้ามาดูมาเที่ยวอะ
ค่ะ
ครับ
แล้วหลังจากที่ได้มาเห็นสภาพบ้าน แล้วก็เห็นคุณตาคุณยายแล้วรู้สึกไงบ้างคะ
โอ้สงสารนะ
ค่ะ
พอเห็นสภาพ ไฟฟ้าไม่มีอย่างเงี้ย
ค่ะ
มาเห็นขั้นแรกไฟฟ้าไม่มีห้องน้ำไม่มี
ค่ะ
ก็รู้สึก
แล้วเราได้มีการดำเนินการทำอะไรไปบ้างคะ
ก็ตอนนั้นประชุมที่อบต
ค่ะ
ก็เลยปรึกษาพวกอบตกับหมอ
ค่ะ
ที่อนามัยว่ามีคนตาบอดอย่างเงี้ยให้ให้ช่วยเข้ามา
ค่ะ
ก็เลยเข้ามาทิ้งเอาพวกข้าวสารอาหารแห้งมาให้
ค่ะ
เมื่อเมื่อ เมื่อต้นเดือนเนี่ย
อืม
ช่วงปีใหม่ ครับ
แล้วหลังจากนั้นเราได้นำหมอเข้ามาตรวจร่างกายของคุณยายไหม
เอามาตรวจเอามามาอสมด้วยแล้วก็หมอที่อนามัยด้วยมาตรวจความดันตรวจอะไรแกก็
ค่ะ
ปกติ
แล้วแกมีโรคประจำตัวอะไรไหมคะ
ก็รู้สึกว่าจะมีเบาหวานกับความดัน
คุณยายอะนะคะ
ครับ
อ๋อ
นะ
แล้ว แล้วหลังจากนี้ทางผู้ใหญ่แล้วก็หน่วยงานจะให้การช่วยเหลือยังไงต่อไหมคะ
ก็เขาเก็บผ้าไปแล้วก็เอาไปให้หมอแล้วก็ไปขอทำบัตร คนพิการ
ค่ะ
ครับ
ก็
โอ้ช่วงนี้ต้องใช้เรืออย่างเดียวเลยเพราะว่ารถเข้าไม่ถึง
อืม
เพราะว่าหลายอย่างถ้าไม่มีเรือตรงนั้นเราก็หมดสิทธิ์เลยเราไม่รู้จะเอาแกออกไปแบบไหนอ่ะ ฮะก็ต้องต้องขอเรืออุทยานเข้ามา
อืม